นี่ไงเขากำลังแสดงไอ้เข้เลยเนี่ย จะไปเล่นดิ มันร้อนไหมล่ะ
รับแขกท่านใดตรงก็ทำการแสดงการจับจระเข้โชว์ได้แล้วนะครับ Welcome to show. Mr. Crocodile Dancing Show. Thank you, clap your hands. ผมจะบอกครับนักแสดงเอกของแกที่รักฟิลฟาร์มจระเข้พัทยา ขอเวลานักแสดงกราบไหว้ถึงก็อาจารย์กันเพียงชั่วครู่ ไหว้ครูกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ลงสนามบินน้ำขึ้นสู่ประกอบกันเลยทีเดียว มิสเตอร์ชาบุตร ทิบเดอร์ on the ball. พร้อมแล้วหยิบอาวุธคู่มือ เดินตรงเข้าหาจระเข้ เดินหน้ากันมาทักทายกันก่อน Wow, how are you today? โอ้ สบายดี โอ้ หวัดดี สบายดีจ้า ลากหางมาช้าๆ อ้าปากพ่อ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  หันกลับมา ยิ้มยิ้มเย้ ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ตอดมือละโอ้ ทำไมนะครับ โอ้ จระเข้ไม่ใช่ปลาซิว อ้าว นักแสดงของเราก็เดินตรงเข้าหาจระเข้กันเลยทีเดียว มีให้เลือกหลายรุ่นหลายไซส์หลายขนาด จระเข้มีหลายขนาด ลากหางที่ขนาดต้องการ อ้าปากพะวอพะวอ ว้าย หันกลับมา ยิ้มเย้ กระโดดขี่คอไปเลย ทำไมล่ะครับ โอ้ จระเข้ไม่ใช่ช้าง ว้าย ใจเย็นๆ อ้าปากพะวอ ปิดตัวม้วนตัว ไป ไป แยกกันก่อนเร็วๆ ๆ แยกจระเข้ออกจากกันก่อน อยู่ใกล้กันระแวงกัน นักแสดงก็ลากหางมากันเลย พร้อมแล้วก็ จะทำการแสดงฉากแรก สำหรับตัวแรกครับเป็นหน้าที่ของ โอ้น้องบาลี มาดูกัน โอ้ดาวดาว ว้า อีกนิดนึง ขึ้นมาแล้ว นักแสดงลากหางถลังมากันเลย จัดแต่งร่างจระเข้ อีกนิดนึง นอนนิ่งๆจ้า ว่า จิบน้ำขึ้นสู่ร่างจระเข้ พร้อมและเดินตรงไปด้านหน้า ตรงตรง อาจิสบาย เฮ้ยจะกล้าปากเพราะว่า จระเข้ อะไรสวด สเก เสียว ว่า จ้า อังกฤษ ไชน่า เกาหลี รัสเซีย อาหรับ ฝรั่ง เจแปน ไทยอีสาน Good afternoon สวัสดีครับ สวัสดีผ่านไปแล้ว มาดูตัวต่อไปเป็นพร้อมแล้ว control น้องใหม่ on the floor ไป ปาลีปาลี เดินเดินเดิน อีกนิดนึง ว้าวขึ้นมาแล้ว นักแสดงลากหางถอยหลังมากันเลย จัดแต่งร่างจระเข้ ให้นอนเข้าที่เข้าทางกัน อีกนิดนึง จ้ะ นอนนิ่งๆ จ้า ผู้ทันสมัยด้วย ว้าว พร้อมและเดินตรงไปด้านหน้า จ้า ว่า น้องใหม่ Open สำหรับการแสดงต่อไปนี้นักแสดงจะสไลด์กัดปากจระเข้ ตกลงกันก่อน ข้อมาข้อไปหาความมั่นใจกัน อ้าปากจระเข้กว้างๆ พร้อมสตาร์ท หันไปมองที่ปากจระเข้ พร้อมแล้วสไลด์ ตรงไปเลยจ้า โอ้ ทำไม โอ้ ใจดีครับเลย ทำไมไม่กัดไปเลย ดิ้นไปหน่อย ขอสุมา โอ้ ไม่เป็นไร วันต่อหาพระดอก อ้าปากให้โดดๆ เป็นที่ไปเลยเนาะ โอ้ แล้วใครจ่ายให้ ว้าว ดูที่เบอร์ What did it? China, Korea, รัสเซีย อิหร่าน อีสาน ว้าว โอ้ ลิงจระเข้จ้า พร้อม ดื่มน้ำก็จะเพื่อบอกกันเลยทีเดียว พร้อมแล้วก็เดินตรงนะจุดพร้อมสตาร์ท หันไปมองที่ปากจระเข้ สไลด์ตรงไปเลยจ้า โอ้ กัดไปเลย โบกมือบายบาย บายบาย ปากา ปากา ไม่น่ารอด พรุ่ง แล้ว โอ้ ไม่ใช่ ฟันจระเข้ผ่านไปแล้ว มาดูตัวต่อไปเป็นหน้าที่ของ โอ้ ซาร่า วันนี้มา ลากหางมากันเลย มาดูกัน พร้อม ป้า โอ้ ดาไว้ ดาไว้ ว้าว อีกนิดนึง ว้าว ขึ้นมาแล้ว นักแสดงก็จะแต่งร่างจระเข้ให้นอนเข้าที่เข้าทางกัน อีกนิดนึง นอนนิ่งๆ อย่ากระดุกกระดิก เกรโต พร้อมแล้วเดินตรงไปด้านหน้า
ขึ้นมาแล้วก็หันหน้าตรงๆ ก่อน
ตรงๆ
พร้อมกับเหยียดแขนสวยๆ ก่อน เฮ้ย เด้อดังเด้อ เด้อ เด้อดังเด้อ ปากสวยๆ Open your mouth.
ว้าว ซาร่า Open the mouth. สำหรับการแสดงฉากต่อไปนี้นักแสดงจะนำศีรษะเข้าไปสัมผัสเขี้ยวและฟันจระเข้ 66 ซี่สำหรับฟันจระเข้ กับศีรษะของนักแสดง มิสเตอร์ชาบุตร พุทธิเทพ ตินเทเลคขนายเมา ศีรษะเบาๆ ตกลงกันก่อน เคาะมาเคาะไป ลูบที่ปากจระเข้ พร้อมกันแล้ว นักแสดงลงเสื้อลงนอน เข้าไปใกล้ๆ หยอดศีรษะเข้าไปเลย โบกมือ บายบาย โอนิโอบา โอ้โห อามุโซ One more. อีกครั้ง อีกด้านหนึ่ง ก่อนที่จะหยอดอีกครั้ง ดูที่มือ ว้าว Very good. หก ว้าว What is it? วิตามิน บำรุงอย่างไร โอ้ ว้า อร่อยมากๆ เอา ดาวาย ดาวาย วิตามินซี เอาไหมจ๊ะ โอ้ ไม่มี ว้า กินคนเดียว มาดูกันอีกด้านหนึ่ง หยอดให้ชมกันทุกมุมทุกด้าน ตกลงกันก่อน เคาะมาเคาะไป พร้อมกันแล้วลงตลอด เข้าไปใกล้ๆ หยอดศีรษะเข้าไปเลย บายบาย ปากกา ปากกา มีความรู้สึก โอ้ เป็นหนาวๆ ร้อนๆ ผ่านไป การแสดงยังไม่จบ ยังมีกันอีกครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับเสียงปรบมือกำลังแรงใจกับนักแสดง แขกผู้ใดอยากจะให้ก็โยนลงจะบอกกันได้เลยนะครับ Thank you for your team รับที่ด้านหน้ากันก่อน โอ้ ขอบคุณกันครับสำหรับกำลังแรงใจ บารามน้ำชายสปาทิบา โอ้ คราฮาเด็ดอิทธิก็เธอครังสมิดา ได้มาแล้วก็ฝากกันไปก่อน ปิดหน้า ค่ะ โอ้ คางก็เคยทะลุมาแล้ว การแสดงเราก็จบลงเพียงเท่านี้ บายบาย 안녕히 가세요. 再见 пока-пока. บายบาย.